โซลาซาตะบุตะเวติโตแดกูกาเดยอบอนายละกายอปเกดาคุนแทโลดาลุออตติสะลองแทเปอเล่เปอเล่กอยอบอนายเจกิตาบาแทพุทะเวเดกูกาดิโลอวะดามูอะมอจอเดนอนอเล่เจจอเดลูนะเตยแกสุนาเปอเอโกนะเตยแกพีแกพีปยาเยเตคอมวยกิเจกิตาบานะพีเวกว่าเดสิโล 기도대루께서나퍼서오시제보노나디ใส่โอสุนาเป르나디วาตะไนโอซิเจบอโน나ดีตานอพี่แกพี่บาลัลคิยาบอนะช่อรอบนี้สครแอเอโกดอบานอเลเนาะอัลลอแคคนอจะเปอเอเกทอลูอตานอลีเทเลอร์나ดีและเอยาบอนะดีมกบาลติคอลลติคอลละยาบอนะอคายเนาะเลนี่เนาะประดาโคเทลูตาเนาะอวดามลอปเทปยานะดีบาชลูอวดาพิโตโนดีอวดาอาลีเนีย พี่ตโนดีอลีนีอาเปย์นเมือกวดาเปรุอวิค่าอยางบนนเมื่อมมาตาประตเลยนอวิดาเทพธภวแต่ทิตโตแต่ในที่สุนายมอซีจะบุนอในที่ตานน้อโคเชลคือยางนนโคเชลูในที่เฟโบเดนไม่เลิกงานแล้วก็บานอเลยน้องก็ไปโดนที่ทิโตที่ก็เมื่อกี้ลูกเราแค่เราแค่นอวิดาที่แต่เมื่ออาซียางบนนในที่โกเชนอแกให้รอยยืนนอมาเยอะด่าเราทำเลยลุสลองเทปเปอร์อยางบนนัสลองเทวดาลู အဝိကနာပွားဖုခွဲဩဒါနီကဖုခွဲနီရနော်အတိထဖုဝဲအတိထဖုဝဲဩဒါနီရနော်ဘာနော်လဲနော်အိမ်မလူအဝိဒါအဝဲလကနော်ကဲဝဲဒါအခွာအိမ်မလူအဖုလကနော်ကဲဝဲဒါအမုလားဖုခွဲနီရနော်ချလုအဝိခတ်တဲ့စလော့ထဲဝဲဒါနော်ဘာနော်လဲနော်အဝိဒါဖရမနီလူအဝိဒါဖုခွဲတဲ့နော်အဝိဒါမူလားဩပါလာဩဝါနော်လူဒဲသောကနော်လူဒဲဖဲနော်ချောင်းကိရီချနော့ကျဲတလူတကောအဝိဒါဒဲကလော อาทิเอโอลูอเวดาเดอพตสกตบาลูบานอลนอเวดาอาติมบากูบากาดีอเวดาพลมนิลูอเวาโอเทอโมูาเดลยนาพลมนิชอเดเอาเวลาพลเมนิผู้เคลื่นาจะอกคลูอภิเลงจะรอกคเวลาเดือพวะเรออาเวลาผู้เควอเดีเม่ยบากูบากาเฟื่เวโคนลน่าเดเมเวนเาะนลูอคานาิยาเอานแล้วตอีก็วตชลอตัวนัมันลอยาวนนไอ้ลอทตวดเวลากากชคเลย

die a puning ana overdale new walani la sao la sao la la be la be emelu a pumuna pwa o chano ke be so on ba on ba di ko la blessi wa ye tho ye tho no o weda a ti te ba da khon ba chati o weda chalo do that weda chata we lo do di le pano o di a ti tho la la no di emelu a pumuna on ba mi le blessi wa aku chono lo ni a we chono chao a yo no lu te te pa pa si thele go ka nao no ong pi tho ni ha pe chao oh le fa si အယောနောတက်တောလေဂယောနောအဲချချောလေဂယောနောလိခွေအဝါဂူချာနီဘာလဲပေါ်အဝဲတာကပိတောဟာမအောဘာမီတောနဘွာအေမလူအဝဲကြောင့်ဆွမွေးတာလူအသာပေါ်နောဘာတော့လေပေါ်အဝဲတာပယ်ချောက်လို့နောအဝဲတာငားပြားလို့နောလက်ဖဲလို့နောအေလိခွေအူချာနောမနီနောမနီမအောဘာနောအဝဲတာဆပ်ပကြောတော့တယ်လူဘဲလာတော့ဒီအေမလူအဝဲတာချွမွေးတာပယ်ချောက်ငားပြားလို့နောမယ်မမာအောသားချန်တော့မလဲနော กว่าเอมเอลเอาเวลาชุ่มมนบานอเม่อเอาวจอนอเอ็มเลุืนนอเลนินนีลอเวเลนินนีลอเนอเวกว่ามาแก้ได้เอเวเยอเจลามนเนียเดี๋วเอาวาน้าเอาเวที่เขามาบ้านน้าเมลยก็เป็ดตัวผืนตาบ้าไาตัวอาปเลที่เาผู้วยุนเอาอเวลคว้าละกันเอาลีขวยเอาวรชาลุ่นเดือบลสวเาเวดาถุนเอาถุนลุนเดือบเอาปาบาลุอเวาพลมีที่เขาลีขวยอารชาเลยอาซบานอแหละันนอเจอลูอวิขาเนะจะออจอออแต่นอขาดช้มานะ มาออมมาออาแต่น้องบอกออคอออาออแต่ขากัมาบดดููเอาเวลาขี้ขาอยู่เลยเปชูเปชอที่เขาออคอขากันะตอนนั้นตอนน้องูกนวนอลี่เราเวลาลีรอลีรอลีเราเวลาทูเดินผานน้องปั๊บแล้วมันนี่เดี๋ยวลีรอทลกเดินผานน้องปั๊บเลยหลี่คุอวลชาแต่น้องลนี่เดียว็บมู่เาลูกเอาเวลลีขเปั๊บเอาเวลลีนอวเช่าแหลีคไดอเชแ 利俱達培召勒賽諾尼委達盧查諾著洛隊委達盧歐威卡諾培召勒泰帝培 nga pia 帝尼培召諾歐威達哈莫勞瓦不提到來尼俱查隊諾盧歐威達呢恩 on server 查諾諾哦著達咯破威尼奎歐俱查諾歐威達弗洛達培召諾達弗培召諾培召100歐區勒提諾歐威達破勒俱查勒檢諾哥泰咯普呼諾哥泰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 委達盧普斯達諾破 พี่ต้นนูละกันเนาะอวัยฉนะอวัยเจเจนะปฏิเปิ้ลแล้วเนาะพี่ใหญ่อะขอแต่เนาะบ้าใบโบดาเดี๋ยวเวดาเสวี่แล้วบ่ใบโบดานี่เซวี่เนาะอัชนะเพลลูกแก่แท้ลูอะมียาเนาะอลเปิ้ลล่ะแก่แท้ละมียาเนาะเอมะลูพี่ต้นนูละกันเนาะโกเพลเนาะเวพี่ลีดีอวัดาเมอร์ควอรี่ไคยเนาะดิเกมควอลลอนี่อวัดาพี่อคอนบาแล้วบ่หลอดาอยู่เนาะพี่ไม่เจ้แต่ทูพี่เจ้ดิ่พี่อคอนบาใบโบดาดิอวัดาเซมือ အဝဒန်သည်အစီအဘာနောကွယ်လို့နီအဝဒါဖိနောကပါလဲဘို့ဘွာကိုဖလနောကေချမမူမာချယ်ဖလတဲချွနောယူအမီဒနောရိုင်လီထလတ်လကကိုလကလကကိုလကလကကိုလကပွာအမ်အယ်လူးအဝဒါဖုခွေဖူနောကဲထဲဝဒအလောက်ခဲနောကဲထဲဝဒအလောက်ခဲနောပွာဖိနောကိုရဟိဖလီဝဒမွနကက်မာမူဖိနောတီပါလဲဘို့အခါယနောဖိအခေါ်နောဘေဘိုဒါဒဲဝဒဆေဝီဘေဘိုဒါဒဲဆေဝီအခုချွနောအဝဒါ thế thì mình chế ta chế lý những cái <laughs> mà mù mà chờ pin nào thì Bạn nó lại phật thấy lúc em ra chỗ nó có tối đại em lúc phật phạt sáng kia rồi để nó ăn gì mà mù nó có tối đại gì mà lo gì cứ gì nào thì không mà lo ไอ้หัวตาอธิมาบวยกะเค้กน้ออธิกะตอบะอธิไปชมมลอกูชมมลอชมอออธิเชต้องตอดาอธิมาบวยเวแล้วผู้ควยน้อป่ะแกเทนน้อดาเวดาดิพี่น้อมาบวยดาพี่น้อป่ะลิกกวยเรานิดาอธิพี่อคอนกวยเราเวดาแล้วเฟวีเดจุน้อกวยเรากวยเรากวยเราดาลกวยเดโกน้อแล้วจริงๆไอ้เวแล้วพี่น้อเอ่อพี่ลีเราดาอ่ะอยู่น้อพี่เมเทป้าเมนี่พี่ลีละบาที่พี่เทลบาน้อจุเลยเว บัณฑละนออเวดา psd หมุนที่เข้าโอ๋ลีที่เข้าโอ๋นอไห้ข้าอยู่นอมวยพี่มันแท้ออเดอร์เรนเดอร์นี่มันมาติย่าออกจากผู้เคยผู้นอเออผู้เคยผู้ลองถ้าพี่ในลิโอเรียเอมอสิจะบ่นอลีนี้แล้วอย่าบ่บานนอแลนออย่าไว้นอมวยผู้เคยตาลองโมโลออพาลาออว่าออดิอย่าผู้มื้อนี้กะลองเอ้ยอย่าบ่ลบัสนอเมมาผลิตอเวดาพี่มลีโอดีนซีนี่และที่นอพี่ตัวน้อนออเวดายาลองผู้เคยผู้นอพี่ตัวน้อนอลีเวดาลอง ลิลิลิวด้าทลอาวดาผูควยกันออไปไม่รู้ผูควยเอาพื่งมือนอนดาลวเดาจะเจาะกันอยู่นอเกทเทดนอเกทเทกลูเพติดาสะกัอยู่นอดีเขาเอาบาอาบ้าที่เขาเล่นแบนบ้านนอะเลยนอะเกทเทกเล่เลิดาสอะกันอยู่นอะเอเยทองเยทองนอะเวเออมีเลยเาดูนอเขาอาบ้ามีเอาบ้าที่ดีเขาเลเลยเอ๊เจาออยู่มาเช่อพว่งมือนอนสามหม้เลยนะดาเวดาเอาไว้เถิดกูลอ๊ะไมรู้เอาเว้าขอดีเออนอน ไออยนอเกวดาจลูอวาอวิคะเลยเนะเพลตาชาเลยเนะให้เอมาบูมาเชิดดแต่ให้อยูอยูออเลยเนะเกวดาชเละคาสิเพื่อไอม่ลูกอ่ะเพอมือนอชุ่มูเเกนอวยด้นาอก็ตอบเวมารู้ออลบเลวลม่ล้วไอม่ลูกอ่ะเพื่อมือนอรอนี่เอาไว้นะจอข้าอยนเพื่อมอนสยอมียาบุเวลาเอพ่อมีแล้วยะเออไอแม่เล่อวอพ่อเลยาบพเวมาอพ่อมีขนไอแม่ลูกพี่นอเอวดาพี่หลอนี่อี่นพี่ลี ออยูน้อนาทีเออพ่ออมีน้อออพ่ออมีน้องอเวดาหน่วยเพลิกแก่ล้อยาบอออพ่ออาวาชุกว่าผู้เควนนนี่อเวดาพี่น้อพี่อ๋อพ่อหน่วยเพลิกเราดูนะเขาอ๋อมาเยอะบ้านแนวเวด้าโอสดเซอร์กันได้ดูนะอ่าละบ้าดหน้าไหมวะชูนาพี่ชะเคลอยพี่เอออมเมนาทีอ๋อพ่อเซอร์เพลินานาทีอ๋อพ่อเซอร์เพลินาแก่ล้าเนี่ยเขาอ๋อเบลล์หรอปลอ้แม่แล้วผู้เควละกันเนาะไอ้แมกระเบสต์อเวดาพี่ออมเมื่อเดือนนอเวดมาเปียอเวด้ากระเบสตพี่ออมเมื่อเดือนหรอ และที่น้องพู้คุยพุนะเอวดามาพี่ออมเมื่อดนอมาเวดาปฏิโดนแล้วเอาเาดันหน่วยเพลาะหน่วยเพลเนาะเอเวดาชื่อเราเวดารูเพนเนาะแล้เผิว่าเพนเนาะป่าละที่น้องออสียาเราอองพอเวดาโวเตะเต่เนาะที่น้องเรืออเวดอองพอไม่ขนเนาะปลมีเวดากูชาเสร็จเนาะาแกู่มีเนาะคุยไม่เินลพลาะป่าสิอาวดาสิท่าผพลิตเพลนเนาะเดียวเดียวเดียวเดียดยอ๋อสเขาอร่อยว่ลยที่น้องอาเวดาบานเนาแหละคือชาเวดา ปรบจ้าวัน้นอาพ่อมาเลนีมาเอาว้ดานหน่วยเพล้อดูน้อในช่วงมืที่เอาเอาไว้ดานนั่มาอามาคุยเปจาเลยนั่มาเอามาค่าเย้าอย่าเอาวด้านเล่นนิหน่วยเพล้อเลนินหน่วยเพล้อดเอาชวนนาะและที่นัาผู้กนวนนัเอาไว้เอกชานเลนิหน่วยเพลอเลนิหน่อยเพลอป่าและที่นเอ็มอลูเอาไว้ด้านเพล้อเล่นเดิมเพื่อเลี้ยงชู้นใันสิเดือดกรชาบเดี๋น้องอันที่เจ้าคุยกรนเอาไว้ด้านถอนะแลวด่าเอาไว้ยา ဘာနော်လဲနော်ဖွွဲလကရရောဘာတို့ဖိလီオールအော်နော်အဝဒါဖိလီကာနော်မဘောမတ်ချေချာအောမောနော်မေအခါရနော်ဟာမပါလီကိုနီအဝဒါဖိနီကဘေးတော့အဝဒါဖိမခဲ့オールဟာတို့ကဘေးဟောအော်ဘာအော်ဘာမရတော့ဘွာလဲသင်တော့အဝဒါအသီးတဲ့နော်လီကိုအဝဒါဖိနော်လီကိုဒါဖိလောဒါအခါရနော်လီထောဒါလေဖွခေကေနော်အော်မဖိလီオールအပီနာလောဒါဖိနော်ဖိ อคัยเนาะพี่เนาะบาลีโอดัลเฮอพี่โอเดอวาดาพลมนีผู้ควยและเนาะตีเลเอยาโบคัยเนาะนบาลีโอดัลเฮอลอไฝไม่รู้พี่เนาะเราเนี่ยพี่เนาะมาดิ้ผู้แต่ดิ้ลีติโกกันดิบาเนาะเลเนาะนซีแกกบพี่คัยเนาะพี่ลิโอเลยนาทีตีเลเออคัยเนาะพี่โมเดอวาดาพี่ลิมือดิอวาดาพี่ลิควาดเทรโซลอกะลัลูอวาดาพี่บาตะต้องแต่ขะเนาะพลนอกาที่มามาหมดพี่เอ พลโนกาดีมักของพี่เออคอยโนพี่รีติพี่โอทวยดอลปาติแกกุมญาละกาโกลกาละกาโวลกาโคลาโนดิโคเออว่าดาโคเอดีพี่ตี้ก็รีโอและดีเอลอเพราะไอ้แบลูอว่าดาผู้ขวยเนาะอว่าดาโอว่าดาเนาะอว่าดาเจอละว่าอว่าดาออเจอเละทีเนาะเยียวเยียวดาไปแบลูผู้ขวยโหนาะว่าอว่ามาเอาละดาดิขอละแกซิบ่พี่อขอเนาะบ่หนา มันพี่อ้อขอขนาดเอ็มลูพี่นองกว่าบาลูเอาเวลาบอกจะมาเชิญหข้าวคำรอรู้หลายอย่างแตบเพือนอผู้เขว้ยผู้นออาเวลามันลิพี่อ้อขอขนาดเอ็มลูพี่นอนรอนี่ผู้เข้ยนอนพี่ลีอายุน้อยเอ็มนอมันรีพี่อ้อขอสีเจ้าบนนนอเวลาพี่มันดาเพราะนั้นดีคืออเบ้คืออะไเบ้อยู่น้องเวลาเดรีพี่ขอเดี๋ยวเวลาเน่ยนื้นมดี่กอยู่เนื้อนนี่รูอาเวลาบาตาพี่อ้อนอหมืนน้มาเอาบาดาควยแก่เลยรู้น้ำฝากเจนอนรอ กว่าและที่เนอเอเมลพูดคเดี๋เลี i เดี๋ยวเอเด้พึ่งมือเนีนเอวเลาเนอลีพี่อ้อขอเนอเอาเวลีพี่อ n อขอเนว่าพี่ดาละเลยเบนเนอเขาเบนจะโอลัสกูเราดูเนพี่เลยที่เนเอาเวด้อัล่อเนลีเนเอาวด้คลเอาเวด้นิคลิเซอร์คลิสไดู้้าด้นคลิเซอร์คลสเนถอดเอาละเพ่อเาเวด้าพี่เลยที่ที่เนอสิเนอโอช่องน้ำเนอกว่กวว่าแที่นบหลับจอมเนผเลยพเล่อว่ารุ่นนิคอร์คลิสไดี่เลยท วะละทีน้อผู้แหน่น้อพี่ตะสาพี่พี่พี่น้อปากคุณรู้น้ออวดาพี่อวดานวยเพลอน้อคุณผาดน้อปัวนวยเพลอปานบายยูนิตทันเริ่มมีดาสิล้อโถรู้อวดาผู้แข่ได้อวดาพี่ขอได้โกลสะคันอปาปารู้อวดาอองกีแคอวดาเซ่แดน้ออองกีแคแดเซ่แดโกลน้อละทีน้อผู้แหน่น้ออวดามาบัดด้วยอะคลาด้วยด้วยด้วยแข่ด้วยเซ่เดี๋ยวจนด้วยอวดาลอลอดอชโกดาวนําแมช กอขอยานะเออเอวากอขอเอวาด้วยขอน้อมอยางพนั้นด้วยเอวาโกเตโนรูวเอาาชมาเชรอเลที่น้องอาเวาเอเมลพี่น้องลอนี่เอาเดลาออนเจาเวาอนลิบเพูกนอพี่ลอายุนอเมืนครอนมาบ้าเสริลอบุยาบพนั้บาเสริลองเบือนอวเดาวาพี่มัลีเสริลอพลอยน่ะบืยาบุมมลีคุยอพลอน่บุยาบ เราอยากบพี่เาวลาอนขาวยู่ที่ก็บาเวลามันบาคุยเราบือล้อยากบอกว่าโทอพีนาทีนาพี่ตัวน้องเราวลาลูอ่ีอัลลีควาบบ้าคุยเราบือคุยจุ่น้อวดาพี่ตัวน้องเวลีทอลอลีเทาดวลาลุคลุก่านด้วยขวดเท่านทุลุพานด้วยขวดท่านอะไรทีนาเอเมลูเอาเวลาพี่ตัวน้องมาคุยเราบืออคานขานอนนะดา อเวดาเวมิเนาะแฮอเวคลีนดาเนาะแล้วก็นี่ก็เนาะเวคลีโอเลนไลดาเนาะดาแล้วก็คลีนแล้วอูเลนเลดาแล้วก็เนาะอเวคุยลาเปียเดอเวดาบลีนเนอร์เปเลทีเนาะกวมยากคูลูเนาะรับเผลอไปบ่ป้ามาอเวดาคลีนดาแล้วก็อูเลดาคลีอูเลดากินเนาะดาแล้วก็เนาะละเผลอแล้วก็เนาะละเผลอเปเลทีเนาะอเวดานวยก็เนาะนวยฟลซิคูลูฟาดุเนาะปากเบยดออัลลิควา พีท่ากัอแต่ลจุดนปันวยเพนละที่นเวดาพิโนเวด้คุยเราเวดาบือนอเวายได้องิ logic นะลำเละลำมโอลูอัซอัละชีละชีแบลแบนอละที่นบือแลจุดนทอนอเมื่กี้มีพลักกมาลวลูอักลันอดีที่ที่เขาทอเอกองในเอยูเชาชดชลาทซาี่ขาโอย่ที่เขาโอเสกยาที่็ขาโอเจอมาล้วเวดาบาชลูขอบแต่อโอเจ ลที่นอเอ็มลูอาเวลาผู้เขวผู้นองผัวชะเตยชะตาสาข้างที่อ๋อเวลาเดชะเตยชะตาลึกข้มาเนาะมาวลาขึนเอาดูนองลนดิโก้ลนี้ลนนวยกลนนวยลาลาเบก็ลเบลาลาเบก็ลเบทูอาวลาบื่อแต่อัศสาวหแต่ขนาทู่เอวลาบื่อแต่อัศสาวหลอาการลทีนอเอ็มลูอวลาผู้เขวเนาะเอ็มลูผู้เขวเนาะผวเบื่อสาวหัวเาเวลาบ่มาบักก่อยข้างนอนด้ปะเอ็มลูอวลลิกก้อยได้ อเวดะลิกกอก็ได้นะอเวดะชั่วโมงก็ได้ออกเกลูอเวดะอาฟ่าเอเครลเนาะจีโคโลมาอเวดะมลิกกอนะดาอเวดะบาติโกบาเก้ว่าไอ้เบลูอเวดะโพลอเวดะตอกบอลดาแลเออแต่ละจูนเนาะพลูสตากิเออแต่ละจูนดาดาโออเวดะตอกอาพูโดเนาะดิโนอาร์ติอองที่โกดาอาร์ติเรอองกูดาพูควยอบูโนมาเนาะแลอาร์ติอองกิฟรานโดอาร์ติลาวดามลิกกออเวดะพูควยอบูลูอเวดะคอบอเวดะโมก็ไปดูอเวดะพูเก้

สักกวาเออแล้วก็อยู่นอเมื่อบื้อแต่นอบักก็ยากเหนันอี่ยพี่นะใครอยู่นอพี่เราเทำรีลอยู่ว่าบื้อนี่ทำรีรอก่อว่าบื้อนี่เื่อใครอยู่นอช่วนนอมื่บายอ๋อแที่นอผูก่นอนลีแล้วผมือนี่กันนอลีเราเวลาเลือกอมนันลอลีเราเวลาเลือกอบ้นเราป่อยลีอยู่เวลนี่เมื่อเชอแกเอากอบื้อมลลิกกำลอากอบื้อไม่วกำล กาบือแต่เนียลอชิกลีกนอปามันมาหน้าปีตัวแรกนะและที่นอไปละดาเพลกระชาดยเนะและที่น้อผู้แควผู้นอกว่ายาวเวด้าจนนอลูกเวด้าเพลอกอากูอดิบือชทต่อบือนอมันเวดาบืออัลืนนะเวด้าละช้อนและช้อนนอหลอดที่ดาลูพัาานาผู้ควนอลีบเจ้านอนดาวด้าหน่วยชอดาวด้าหน่วยชอนอเวดาหน่วย เลยชนะอวยดาแกเท่ช <N> ูแ <otic> ล <ality> <N> ้วเวทเท่ชูได้แล้วที่น้องแกและอภิมุนีกันออกแกเทวดาเลยแกน้องแกเทตามีละมอนน่ะละมอว่าเอเมลูอวยดาพี่ตนนอนดาลออกที่น้องพี่ตนนอนออจ่าเอ่อพลีละอวยดามวลนี้ลีลาลูขอบดูน้องนี้ลีลากบดูน้องบานแล้วนี้แกเทมีละมอนน่ะละมอ13เป็ดๆนะพี่ลีอ่าตาพี่ระบัดออกไปว่า

mùa là nó mùa lì nó ta cho đi qua cái bây giờ anh lý khoa là sao qua rồi nó à phi nó ờ bây giờ nó chắc có nó có là quê hả nên lý đó mùa nó còn bữa đó nì là mùa mùa nì nì cho ô nó mê lệ là nó dễ lũ cầm lô

บุพพอนอนหน่ยเพลอลุผ่านดูนอเพลออาวิ่า้นละกาดีลกาเนเะเพลนชเแต่ติโกะเดี๋เราเพลตาซาลุอวิขาด้อปล่อยไมู่ผูกไว้นอลทีนอเพลเรานี้ยาวักลนอเพยเรานีวักลนอปาเทานี้วาบุพพอน้ท้าลับเพลอผ่านดูนอเทาหลับเพลือโวลนนีนอผูกไว้นอวาเทบุพพนโววดาลนนีนอลับเพลลนนี้นอลัเพลลนนีนอลัเพลอน่วยนี้นาะป่าเวหน่วยเ้าเนาะเว้ทบุพพนเวดานหน่ยโวเวดานหน่วยเพลสิ โว้ดัดรวยเพลินเลยที่น่าเอ็มเบลูอาวิดาพี hmm. <mel isa> ่น้องพี่เราเนี่ยเนาะพี่ลีอายุนอ่ะนัดแทบบือพ่อที่โวยาโวยาบอกพี่เออเอโกน้อเอาวิดานำบือเอาวิดาลูกเอาวิดัน่วยชาวนอเนาะกิลาลูกอพเพนอเอาวิดาอาวิดาบือพ่อละเพลินอ่ะกิลาบือละช้อบือพ่อละเพลินอ่ะกิลาบือละช้อ่วยเพลินอหน่วยช้อย่าบอว่าใครน้อเอาวิดาพี่มาโกนี่ บาชลูอาเวลานึ่บือแด่อาวิลาดนอลจุนอเปตเแทกดาวตพื่มเปลืพี่เปลือนดาเอาเวลาอวิลาอย่างบ่คอยู่นเอเวลาพ่อมาสาก็เลื่อลอยฮบพลเอ้ยบพอนะอนแที่นอพี่นอเปาไวเจารเวลาลูเอเวลาบุพพ่อขอแทนเราได้จาเวลาแลบุพพ่อขอแทนเาปักกัเอเวลานปฏิทแลนอเราเวลาบุีเราเวลานตีเออลูอเวลา คูอวดาคือเพอร์ดิคอมเมริช่ออวดาคือเพอร์ดิคอเมริโทมเมคือเพอร์ดิคอเมริแต่ละช่อลูอวดาคือเพอร์ดิคอเมริผลมันนี่คือเพอร์ดิคอเมรีแทกเกอร์ดานรูอวดาบุญหน่วยพ่อพยาโรคแทกทาลอาคายุปาเวก็มยเอาเวบาชลูอวดาเนิโอบาลูอวดาเชลูวกคูอวดา ขาดเอดเาเพอรที่เขาไม่รูเฉพาที่เขามเอามือกี้ทกลรู้เอาดาบอพอนวยเพื่อเพลเราเชื่อเพื่อเาวดาบูบอลาแกแทกแทเอาวู้วดาละที่นวาละที่นอวาลมนวาบือละจูน้มวยโอคิดเทกของคาบุกแค่ลโนตีเกะแทสามย่าโคาขาโคขาละทีนอเกะทเมกะแทเะทไม่กะเทมกะแทมือพะม่อาบพเพนุยเราเลเพลเลัเเพลอลัเเพลอร ลำเลนบืพอหนวยเพื่น้อแถมยาีคุยคน่วยเพื่อลอชิกนะปล่อยแมละผู้คุยนอสาคุยอ่าอบืน้อแถมดันนวยพ่อนคุยคนะปล่อยทีนอผู้คุยนอโอเยอ่ะโอเยอะย่อเมาใช่หลนผู้คุยนอแฝดที่เราดูนาอ้าเช้าเวลาบือเราละทีน้องผู้ควนคุยนี่เวลาดีแชรอแต่ป่ผู้คยนอแดที่อ่เลยใช้รอด้โกเบปนอบือเราเวลละทีเนา พูคยเสร็ที่ดป๋เสร็จเทียวเสทียวอะไรที่นอเอมาลูกเอาเวลาพลตโอเลตรก็ลูเปปียรจุนอป๋านอหลก็เวลาผู้ควยเสร็จเทียวนอป๋าที่ตักขีพูคุยสิลต่กคีผูควยนอเอาเวลามาลินดอผู้ควยเราเราเาป๋านหลพูคยโอเชียอยู่นอม่เสร็จทียวใช่ไหมก็ไม่ตัวผู้ควยอะก็อยู่นะทำมันเนอรเราทำลิกดอผู้ควยอยู่พูคุยเอจันนะทำมันีเอาพูคยูชาแต่ล้อชิกลิลอ วะทดเนาะนายนมลูอวดาภัตตะวุฒชาและจุโนโปรโอเลดเดเปดจุโนออกีกัวดาเวมลินดอปผู้ไหลมื้อนี้มื้อต่อขึ้นนอคุณนอเอมลูผู้คนอว่าโอ้ถ้าผู้นี้ฮ่าหลอและพี่ตาสารกาเสื้อหาเราดูนอมวยลูอซิมติชอบหลัวมันดอชอบหลัวนอเหมือนในเอยาโบแกแทนอัสเสาะซาชอนอผู้คนออมีละมอนัดละมอวะเอมลูพิโตนอดาเราเออนอพิโตนอลอเออพลิมวยดบชะแล้วอวดามีละมอนัดละมอนอ วัน้ลอยาพี่น <occurs> ีอวดาพี่มาบุมาเชนเอซีเนาะพี่มาบุมาเชิญดาวเวนเนอร์ป่อเมลุผู้ควนอนหลอนี่พี่เนาะอวิดาเอ่อพี่เห็นละมว่าอ่ายอนบาลูอวดาฮัมาอ๋เชิหนเนาทอทอคุจูเนาะพรมันนี่เลูอวิดาเดินแต่จูนเนาะอวิดาขายอนอัเมือกดอเฮฮโซเซาหลทปิลิโอเซกาหลอใช่ไมบ้านดอซิจะพดนาัดอินเน่ป่อเมลูพี่นาะหล่ออ เอเยเบน่ดนอพี่ลินบาลูสากต่อฉลอน้องมวะบานเล่เนาะเอาเวลาลูเอวลาเนาะกีท่าไอเพลีอาเวลาลักขันนนนาเนียในเอ็นนอนบาสิจบนอนในลีมันพี่นี่ลีมันพี่เอ้กนนอนเอาวลาีพนี่อาเวลาลีลูอาเวลาดูเช่อะไรเยอะีนอลูเอาเวลาเอานอนบูเอโกน้แกลูเอาวลาพีโออยู่หอเอ้ยย่าบ ก่อทีนอพูกนอลำบากเยอะตาศิวะรอกพูกนนอลีเวดาลุวดาอเวออกกีเวดาพลีหรอกพูลีมานิเวดาพลเลทีนอแก็ท่โชวเวดาพี่นอแก็ท่โชว์ดเลเลดูเฉนอะไรเยอะเค่อละก่ก่อเที่นอเราดาพี่นอโยพี่เราเวดาโย่ก็ท่โชว์เดียวพลีเดียเวดาลีนอเออเวดาพลีนอเดพลีนอเบบบาเบพี่ลีเราดาถ้านพลีเบบาคุจู่นอกวยเราเราชื่อกลีนอกวยเรดเบบาเกี่ยตัว อ๋อรควาผู้คนกวเาวดาเาวด้าพลดกวยเาวดาพลโวเดนอปแม่ลูอรถแถวก็ด้ลูมือนิมือตอบ้านสมเงดอกูคลอปล่ม่ลูู้คยสามแม่เชมเีและที่น้อม่ลูพโตโนนอปล่อยอมเมื่อเวด้าดอาวดาพลีพูเาวดาพลีพูคายนพรมนลูกดอกจจนนทีเจอเธอเนี่ลีนาทีดูนี่ปล่ลทีนองพูอเดาพโตโนอมเมื่อเราวดามาลพีพูนอลี เจอวดาพลนมันในเรื่อูน้อยมารู้ลีลาก่อนนอดูวดาพลน้อพี่ตอนอมันดูดูราดูดูดูเจอเธอได้เจอเธอปเพลแต่จูน้อโคชานอโคชาน้แม้ลูลีลาก่อนอดูราดูดูราดูดูดูดาบอบอมาสิลสินอบ้านอแหละเอาวดาดูนอนดูสิเขาดูซิแม่เหมดูชาดวลาเราดูดูดูปะเพลแต่น้องสามแม่ใช่ไหมลอจิคลี เราไมด้เอออยุน่าขายุนหัดเธอใจอ้อเธอใจเํามาเบ้เลยไม่เราแค่นาหัดร่อนนันเบ้เลยเนาะเาาขยู่น่ัดเธอใจผู้เยอ้อวาละรทนอเอมลูผิดตัวนอนก็าจะแงกันอนนโกน่กดาเวลาบัชลูเอาเวลาพลีพูเจอเชลบูนอเอโกเดลีนอป้าเกเทวดาเอเมลัตวก็พูชานอล้ที่นอเบาทูบาเทนอบาไทย ကိုရှာနိုကိုရှာနာဒါကိုရှာနိုကိုရှာနာလာပိုရိုဒီခေါ် available rep လာတိနအဝိစ္စကပြန်တိနကလို့ tag grid လိုကြီးမြတ်ထိုင်မြလာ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 အခံလမ်းလဲတော့အတိထဲဝဒါလာချစ်လိလောပွိုင်မလုအဝိဒါဖူခွဲတော့လက်တီနပွအဝဲမာအော်မာအော်ချေတနဆက်ထီရောဆမှာအေမလုအဝိဒါဖြစ်ဒုံနော်နော်လောဒီအရောဖီလီအခာရောဖီရောအော်လာတိရောနော် Yeah ထော်ရော ย่ยอย่มาอยนะเวลาเย่มายหลานนอทีนออเวลาพิมพ์พิมพ์แทลูเอเวลาพี่อลดาพี่ลอกเกลนี่อาายนกกระลาลูเอาเวลาพี่เลดแทบาเดว่าคานาอาเวลาเนลีเจิดเธอในเวพี่ลูเอาเวลาเซคินาพลินดาวบูเอาเวลาพี่มพแทนท้องราษาทนอสอลอเอาเวลาพี่แทนเาหลานอทีเอเวลาพี่ละานนีเอ ลเดลเพอ่ลเดลเพินเอวดาพิมันเาลยเราโพรอนมาชะูอวดานาทีมื้ลาแตยาบบเโนพีเหมือนเราโกนทีมื้ลาเอโนเหมืเราปลืนนทีมื้ลาเราเวลาเออลละที่เผู้ผู้คันก็ไม่พี่ออมมลิจเอร์เอเพลูอวดาเซคีนอลทีนอาวดาผู้ควกเาลิจเอร์อวดาเซคีนอปมลิจเตอร์ู้อวดาเซคีโกนเอเมลูอวดาพี่ตัวนนอลทีนพี่ตัวน ภูธวดาพลินดาเวททอปยาพลินดาเวหลอมาละเวหลอมาละที่ดอเอเบลูอวดาภูควนอโอทอลอแคเดอะพูมุนเลียเราปวาเยดอดอละที่ดออะพีกอโอทอลดาเดอะพูอะมาน่ะสิภูธวดาอะพูอะมาเดคณะเอเมลูอวดาภูควนอปากเคเราแต่ไผ่ดูกับเบจะควาดอสิลอละที่ดอ ล่นละเพอล่เนลเพเอาไว้มาเอาแช่ได้กนมาเอาบื้ได้กนปลาที่้เอาไว้คุยนี่ละแชเรากเบปนาได้ละเปอดูรามาเอาไว้ได้กนละที่นาพี่เเราเล้ยเาพี่แกเราเลี้ยเอาพี่แกปลื้เนี่อาวดาบะลูเอาไว้ดาบื้ลาได้กกนี่บืลาได้หาเออล่นี้ลเพกนี่กนี่เลและที่นอมลูเยทอยทอผู้คนเาโอละอมานปาลูอวดสลนเนน่ปาพี่กลอไม พี่เกลอกันเหอเอเมลูอาเวลาผู้คนเหรอกันเกวิดาจะที่ผ่านอยู่อาทิโอบาสุสุบาบายมาเลเจเลคลดออบาล็อกบ้านอะไลเนาะอาเวลาอาทิเดี๋ยมาเอาเชบาตกีโอเคกลตัดที่เอาดู่น่ะเชลเชลเคลออลเปอร์เชลกรลอยโวโวเบปนาอลเปอร์ลูกบ้านนนนี้เจ้รอผู้คนละที่โอวาซาชาซาอย่างว่าละที่เนาะเอเมลูเอาเวลามาเอาเชลโวลินเนยอยู่เนาะเอเมลูพี่น้องเกลอ ကြည့်ကြတော့အခန္တော်ဖိဒါကြောတလူအဝိဒါပြမွန်းတော့လေကစီအဝိဒါကဘေတော့အယူရတဲ့ຜູ້ခွေတော်လာတော့ဒီအဝိဒါအေမလူအဝိဒါຜູ້ခွေအမတ်တော်တာအဝိဒါမာအောင်ဘືတယ်ကိုအခန္တော်အဝိဒါຜູ້ခွေအဖိနော်မွေးရောပြီဖော့အဝိဒါဖြ ᱹ ຜູ້ခွေအဘືအဝိလတ်ဘေမမွေးကိုဘືအဝိလတ်ခနော်အေမလူຜູ້ခွေအမတ်တော်ပေါ်ပါလို့အဝိငယ်တူတော့ဘာလို့အဝိတော်ငွေခါအဝိဒါဝိဒါအឺ เอาวาดุลอเดเพรมมือเบียดโซเซนาปาวไว้ครับเหลือเฉละทีของเราเอาไว้ตาเพลย์เอาเฉละทีของคานาปาไว้ชัวร์นี่ไม่ได้เลยลีละคอเอาไว้ดูดูถ้าพี่ตัวนูหน่อยแม้ละพี่ตัวนูๆคลิกๆๆเอาไว้ดูพี่ตัวนูคลิกมวยเพลนเนาะมวยลู่เอาดาวผู้คุยอั้มมาหน่อยเนาะแกวาดาเพลดูซ้อมเนาะมวยอัสาบอเนาะคลิกวาดาแพลนแจเอาไว้พี่ตัวนูเนาะมวยอัช่าหน่อยเนาะคลิกวาดาวี้ละเจป่วยซื้อป่วยตามที่ก็แพลสิละ แล้วทีน่ะเอาไวลูดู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 เอเมลาพี่ตัวนนคลิปคลิกคลิกคลิกคลิปตุคลิปุคลิปุแล้วก็ปกคลิปุลบ้านจุลเเราอเอาไว้ดาวดาลูเอาไว้ดาวิเพล่เพแล้วทีน่ะเอาไว้ดาวดาลูชิเพล่นอลฉพนปะเอาไว้เวดาล้เาแล้วทีนพี่ตัวโนนอเวาอทาวดาลอเา้อมาปล่ เรามาไปละที่นอเอวลาบาชัลูเอาเวลาเปิดละพลยน่ทอเวลาโโยล้าทีโตแต่แต่พววต่กวนเน่บ้านนอแล้วเนาเปิดลอพลายเ่เอาเวลาบาชลูเอเวลาเพลตาชาลูเอวิคันานนเข้ามาอาช้เต่โกเนาะับเปลบือเดโกเนาอวลาฮาวิบือเดคเเอโกล้อเนาลูแก่กาลเเนาะดาเวลาพีลพื่นเนาะพลตาชาเดนนาเนือามาพี่พเ่นอันที่ลูเอาเวลา À thì bà ghép lưu niệm bà cháu lú, ở quê bưu thế ở quê lạc เวทเกลีนีวดาบือเวลานอเรนี่ลเพ้อเนลเพ้อกูเน่ยเดี๋ยวเราเพลอวิคานอเอมเพิ่งขยอนโอเลมาได้ยินตอนเนยช่มุนอลอโชพูหลอโชลิทูอเวดาหักคิดไดนอหัดดาบไดเอขยอยที่มอทอมอทอนอนอไดยางบนไดยชุมุนอลอชหลอชหลอโชอาเดาสลอตเอสลอโชดาลูพิโตเนเดี๋ยวเว้ดาผู้แขวนเนียขันเนทโลดาลูเอคี่ขยอยยางบนได เทปุทเวดโตเดกูอเดยนะเปิดที่เขทอย่์บอลหลอดเทนีนะที่เปิดเลยก็อยู่นอปอลมอปาเดว่าเหมือนนักกายมนะแล้วนอที่เหมือนที่ชุนาเสียเสียนอไม่ที่ยามนะวิทาชานันที่ไ่กว่านี้แล้วานนะทีโตแด้เุทเวแด้กูนนะนอจะเจ้เดมก็มาจ้าเดีุมยอจะตีทอทดอกลาเซกูอเดยนะผู้เผยดาวดียอดสุดนาชชุเจ้าคุยเชื่อคุยเมยาบนะ Sekepadu dah.